สวัสดียามเช้าอยู่กับริมคลองนะครับ กล้องกระตุก เนี่ย เมื่อคืนก็มาใส่เบ็ดไว้ ใส่ปลาไหลนะครับ ก็ได้ไป ได้สักโลนะครับ พอได้กินครับเนี่ยครับเบ็ดปัก เนี่ย ไม่ติดครับวันนี้เช้านี้มาเก็บครับ แบกหญ้าใส่แล้วข้างฝั่งครับ ไม่กินเลย สองหลัง สามหลัง เฮ้ย เบ็ดหายไปไหน อุ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเบ็ดผมดิ เอา ดูเบ็ดหลังนี้ จมมาเป็นน้ำ รู้ ปลาไหลแน่ๆเลย อยู่ครับ อยู่หรือเปล่าวะ จมขนาดนี้ อยู่เนี่ย ไหนเชือกอยู่ไหนอะ โอ้อยู่ครับนี่ โอ้ย ตาย นี่ครับ ตายเลยครับปลาไหล นี่ เดี๋ยว ไปดูหลังอื่นกันครับ หลังนี้ก็ดึงอยู่ อยู่หรือเปล่าไม่อยู่ครับ เดี๋ยวข้ามครับ อู้หลังนี้ครับดูหลังนี้ครับนี่ จมน้ำเลย อยู่หรือเปล่า ดู จมน้ำเลย ปลาเลย อู้ปลาไหลแล้วครับนี่ โอ้รอยปลาชะโดกัดมันครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเก็บครับ เก็บไปเรื่อยๆ ใส่ว่าสี่สิบหลังครับ ดูได้ห้าสี่ห้าหลังอยู่ครับ โอ้หลังนี้อีกแล้วครับจมอีกแล้ว นี่นี่ ดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ อยู่ไหม โอ้อยู่ครับปลาไหลแล้วครับ นี่ ตายครับ โอเคครับ สุดแล้วครับเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นอีกครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บเบ็ดแล้วครับ